ยังอยู่ในเรื่องของการรับมือกับสถานการณ์น้ำหรือว่าเรียกว่าช่วงนี้ช่วงหน้ามรสุมเนาะ
ใช่ค่ะ
ประชาชนค่ะในพื้นที่ชาวเมืองหาดใหญ่นะคะก็เชื่อมั่นว่าคลองระบายน้ำร.1มีประสิทธิภาพรองรับฝนตกในช่วงปลายปีนี้ได้ค่ะ คลองภูมินาถดำริหรือคลองระบายน้ำร.1เป็นคลองที่จัดสร้างปรับปรุงโดยการขุดขยายความกว้างของคลองระบายน้ำจากเดิมท้องคลองกว้าง 24 เมตร ขยายเป็น 70 เมตร ภายใต้โครงการบรรเทาอุทกภัยอำเภอหาดใหญ่ระยะที่ 2 โครงการพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่ 9 เพิ่มศักยภาพให้เพียงพอในการป้องกันน้ำท่วมเขตเมืองหาดใหญ่ ซึ่งเกิดอุทกภัยหนักเมื่อปี 2553 ขณะนี้สามารถรองรับน้ำได้เต็มศักยภาพช่วยในการระบายน้ำในช่วงฤดูฝนได้สูงสุด 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ทั้งนี้สำนักงานชลประทานที่ 16 เชื่อมั่นว่าฤดูฝนในช่วงเดือนพฤศจิกายน ธันวาคมปลายปีนี้ น้ำจะไม่เข้าท่วมเมืองหาดใหญ่ค่ะด้านนางสาวจักรีจันคาประชาชนที่อาศัยอยู่ใกล้เคียงริมคลองร.1 บริเวณซอย 41 ถนนเพชรเกษมอำเภอหาดใหญ่บอกกับทีมข่าวว่าตนเองและครอบครัวเนี่ยเจอน้ำท่วมหนักเกือบมิดหลังคาเมื่อปี 43 แล้วก็ปี 53 นะคะสร้างความเสียหายเป็นอย่างมากต่อทรัพย์สินรวมถึงสินค้าที่วางขายในร้านด้วยแต่หลังจากมีการขยายคลองระดับน้ำก็เริ่มลดลงแล้วก็ไม่ท่วมอีกเลยค่ะแล้วก็เชื่อว่าในปีนี้ก็จะไม่มีเหตุอุทกภัยเกิดขึ้นในเมืองหาดใหญ่แน่นอนค่ะ
ปี53นี้ต้องย้ายบ้านไปอยู่บนควนนู่นค่ะแล้วก็ไปนอนในรถ มีแม่แก่ด้วยหนึ่งคนแกไม่สบายด้วยก็ต้องให้แกไปนอนในรถตู้ พี่เห็นเขาขยายเขตใช่ไหมแล้วก็ขยายแล้วก็ทำลงไปแล้วก็ขยายกว้างขึ้นพี่ว่าน่าจะไม่ท่วมแล้วปีนี้ น่าจะรองรับได้เยอะแต่ลองดูว่าเดือนหน้าค่ะต้องเดือนหน้าเพราะว่าเป็นเดือนของพฤศจิ ลอยกระทงปีนั้นแหละเดือนนี้แหละจะเป็นฝนที่ตกเยอะค่ะ
ขณะที่ประชาชนบางส่วนนะคะบอกว่าตั้งแต่มีการปรับปรุงคลองร.1ปริมาณน้ำไม่เคยเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนอีกเลยมีเพียงน้ำท่วมที่รอการระบายในช่วงเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องซึ่งเกิดจากสาเหตุที่มีขยะเข้าไปอุดตันในท่อระบายน้ำริมถนนเพชรเกษมซอย 41 จำนวนมากทำให้ประสิทธิภาพการ ระบายน้ำเพื่อลงคลองเนี่ยไม่ทันส่งผลให้เกิดน้ำท่วมสูงประมาณระดับหัวเข่านะคะแต่เมื่อเวลาผ่านไปไม่ถึง1ชั่วโมงค่ะระดับน้ำก็สามารถระบายลดลงได้อย่างรวดเร็วโดยการดูแลของเทศบาลเมืองควนลังก็อยากจะวิงวอนให้ประชาชนในละแวกใกล้เคียงนะคะบอกว่าขอให้ทิ้งขยะให้ถูกที่เพื่อไม่ให้ไปอุดตันท่อระบายน้ำนั่นเองค่ะ
ว่ามันน่าจะเป็นขยะที่เข้าไปติดมากกว่า เพราะดูสถานการณ์แล้วครูเขาก็อลังการอยู่นะ แต่ว่าพอฝนตกหนักนั้น ขยะตรงนู้นติดตรงนี้ติดมันก็ติดเลยน้ำมันผ่านไม่ได้ เอาไปทิ้งมาจากไหนก็ไม่ว่า แต่ว่ามีขยะเขาก็ทิ้งลงถัง แต่บางคนมาถึงก็โยน บางถึงไปทิ้งก็ตั้งไว้ข้างถัง มันก็เลยล้นถังกี่ลูกกี่ลูกมันก็ล้นเพ่นพ่านอยู่แถวนั้นแหละ เทศบาลเขาก็ดูแลเขานั้นอยู่กันเขาดูแลอยู่ แต่เรารักษาหน้าบ้านของเราก็โอเค นี่ก็บอกให้ใส่ถุงใส่ไอ้นั้น ก็มาเก็บนะ เทศบาลก็มาเก็บ มันมีความเรียบร้อย บางทีเราก็เที่ยวกวาดเที่ยวอะไร มันอยู่หน้าบ้านเราก็ช่วยกวาดทำไป